สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคล พี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง นะครับ เป็นพืชสมุนไพรที่ จัดได้ว่าเป็นพืชเฉพาะถิ่น เฉพาะหม่องเฉพาะบ่อนพี่น้องบ่ได้เกิดอยู่ทั่วไป นะครับ เป็นพืชสมุนไพรที่ มีประวัติ ความเป็นมายาวนานแต่เป็นลักษณะเรื่องเล่าลักษณะความเชื่อ เพิ่นเอิ้นว่า ต้นเขยตายแม่ยายปกนะพี่น้อง อ่าเป็นหยังเพิ่นยังเอิ้นต้นเขยตายแม่ยายปกเดี๋ยวจะเว้าให้พี่น้องฟัง นะครับเว้าเรื่องลักษณะของต้นเขยตายซะก่อน ต้นเขยตายแม่ยายปกเป็นไม้พุ่ม กึ่งยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูง สองถึงสี่ เมตรนะครับแต่กิ่งก้านสาขา ตั้งแต่โคนเป็นพุ่มเตี้ยๆลักษณะน้ำ ลำต้นลักษณะน้ำสีน้ำตาล มันนี่ว่าติดอ่าง <laughs> นี่พี่น้องลำต้นของเราเป็นไม้เป็นไม้ยืนต้นขนาดน้อย นี่ ฤดูกาลนี้นะครับเข้าสู่ฤดู ฤดูฤดูหนาว เรากำลังสิออกดอกพี่น้อง ออกดอกเป็นช่อ ลักษณะใบ เป็น ใบเดียวพี่น้อง ใบเดียวออกตรงข้าม ออกเลี่ยงสลับ ตรงข้าม นะครับ ใบค่อนข้างใหญ่รูปใบนี่เป็นรูปใบหอกขนาดใหญ่เลยพี่น้อง ยาวประมาณ เกือบคืบ เกือบคืบหนึ่ง ใบยาวใบใหญ่ เรามีกลิ่นฉุนๆกลิ่นเฉพาะตัวมีถุงน้ำมัน กลิ่นออกฉุนๆจังหน่อยหนึ่ง เป็นหยังเพิ่นยังซื้อว่าต้นเขยตายแม่ยายปกพี่น้อง ตั้งแต่สมัยเก่านี่เรื่องเล่าเนาะ อ่า ลูกอ่าแม่ยายกับลูกเขย ไปทำไปทำหน้าไปเทศไห้เฮ็ดหน้า อ่าตอนเย็นกลับบ้าน นะครับลูกเขยนี่ โดนงูกัด อ่าโดนงูเห่ากัดแล้วก็ แม่ยายนี่ที่เอาลูกเขยกลับขึ้นมาบ้านบ่ได้เพราะว่าลูกเขยเป็นผู้ใหญ่ใหญ่ร่างกายใหญ่โตเลยแบกมาบ่ได้เลย เอานอนไว้แล้วก็หักเอางาไม้ชนิดนี้ปกไว้ ก็เลยได้เข้าไปในบ้าน ไปเอิ้นชาวบ้านมาซอย พอแต่ชาวบ้านออกไปลูกเขยขึ้นเนาะ นะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้นี่ สามารถแก้พิษงูได้ นั่นคือที่มาของ ซื่อนี่เขยตายแม่ยายปก อ่าเรามีซื่อเอิ่นตามท้องถิ่นต่างๆหลายซื่อพี่น้อง เช่นต้นส้มซื่น สี สีส้มซื่น บ้านเฮาเอิ่นต้นส้มซื่นนี่ภาษาอีสาน ภาษาไทยเอิ่นสีส้มซื่นต้นส้มซื่น ต้น พิษนาคราช ต้นพุทธรักษา ปะยงใหญ่ กระลอกน้ำมั้งสิพี่น้อง กระลอกน้ำขาวกระลอกน้ำข้าวมั้งสิ ประมาณนี้ ภาษาอีสานเอิ่นต้นส้มซืนต้นเขยตายแม่ยายปก นี่เป็น พืชที่เกิดนี่ในเฉพาะถิ่น อยู่แถวนี้หลาย นะครับพี่น้อง ลงไปทางอีสานล่างแต่ว่ามีพี่น้องเบิ้งลักษณะใบแล้ว มาเบิ้งลักษณะดอกของเรา นี่คือ ดอกของต้น เขยตาย นะครับต้นเขยตายแม่ยายปก นี่คือดอกของเรา ออกดอกเป็นช่อกระจุก มีดอกเยอะหนึ่งกระจุกมีดอกย่อยเยอะแยะมีดอกย่อยหลาย ลักษณะผลของเราสิขึ้นหูไปเบิ้ง เป็นผลมีเนื้อพี่น้อง ผลสดมีเนื้อ ในหนึ่งผลมีหนึ่งเมล็ด ตำรับยาอีสานพื้นบ้านนะครับรากชะมวงรากกำแพงเจ็ดชั้นรากต้นเขยตายนะครับรากตุงกาขาวรากปอด่วนนะครับนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยาระบาย ดอกของเรานี่ ช่วยในการย่อย ช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยดี รักษาอาการดีพิการ รากมีรสเมา ขื่นปลานะครับช่วยกระทุ้งพิษ พิษฝี ภายใน แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย แก้แผลอักเสบรักษาแผลอักเสบ แก้ไข้กาฬ แก้โรคผิวหนังผุพอง แก้ ไข้รากสาด รากของเรานี่ ฝนแก้พิษงู ขุดเอารากไปฝนตากแห้งแล้วก็ไปฝนแล้วก็ใส่น้ำบักนาวจังหน่อยพิษแมลงสัตว์กัดต่อยนี่ชะงัดนักแล ถ้าเดี๋ยวนี้ ดีหาหน้าที่หายเป็นพิษถิ่มพี่น้อง พิษงูพิษแมงงอดพิษขี้เข็บตะขาบ อ่า แมลงสัตว์กัดต่อยทุกชนิด แก้พิษได้ดีพี่น้องนี่คือพิษนี่คือสมุนไพรที่แก้พิษได้ดีที่สุด ที่ ผู้เฒ่าหมอยาผู้เฒ่าโบราณโบราณเบิ่นใส่มา ตั้งแต่รุ่น บรรพบุรุษตายแม่ยายปก นะครับ ครับพี่น้องประมาณนี้ พี่น้อง ชอบวิดีโอนี้นะครับ ขอกำลังแรงใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป คลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องโดยภาพของต้นเขยตายแม่ยายปลุกนะครับหมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับผม